พวกเราช่วยคุณเงาะกระป๋องกลับบ้านได้แล้วแต่เด็กๆยังไม่รู้เลยว่าพวกคุณเงาะน่ะลงมาในกระป๋องได้ยังไงล่ะสิ วันนี้เราแอบไปที่จังหวัดนครปฐมกันตามมาเลย
ว้าว โอ้โห
ลูกเงาะสีสวยๆจำนวนมากจากสวนจะถูกเอาไปปอกเปลือกแล้วก็คว้านเม็ดออกโอ้โหสีหวานน่ากินจัง
ว้า
พี่ๆเขาทำกันคล่องแคล่วจังเลย
ว ว้า
คัดเอาแต่ลูกสวยๆไว้ลูกไหนสกปรกหรือไม่ดีก็แยกเอาไว้ต่างหาก
ว
ก่อนจะเข้าห้องฆ่าเชื้อโรคก็ต้องแต่งตัวแบบนี้เป็นไงเท่สุดๆ ไม่ให้เสื้อผ้ามีฝุ่นละอองเข้าไปในอาหาร
อืม อืม
รองเท้าก็ต้องล้างด้วยน้ำคลอรีน มือก็ต้องล้างให้สะอาดด้วย
อืม
เอาลูกเงาะไปชั่งน้ำหนักเพื่อจะใส่กระป๋องละทีนี้ กระป๋องทำจากเหล็กเคลือบดีบุกไม่เป็นสนิม ใส่น้ำเชื่อมรสชาติหวานหอมอร่อยลงไปเลย
อืม
ส่งกระป๋องที่เติมน้ำเชื่อมแล้วผ่านอุโมงค์ไล่อากาศ โดยใช้ความร้อนเพื่อไม่ให้มีอากาศในกระป๋อง เสร็จแล้วก็ทำการปิดฝา
อืม นี่
คุณกระป๋องก็จะเดินหน้าแช่น้ำร้อนฆ่าเชื้อโรคในอุโมงค์นี่ ออกมาก็ลงไปแช่น้ำเย็นต่อ ขึ้นมาก็มีลมมาเป่าให้ตัวแห้งอีกโอ้ยนี่มันสปากระป๋องเลยนะเนี่ย
โอ้
ที่จริงน่ะ
ว้าว
เขาเป่าเพื่อไล่ความชื้นไม่ให้คุณกระป๋องตัวเปียกน่ะเท่านี้
ว้าว
คุณเงาะกระป๋องก็เท่แล้ว
ว้าว
ผลไม้พอใส่กระป๋องแล้วจะอยู่ได้นานถึงสองปีเชียวนะทำไมบรรจุกระป๋องสองวันก็เน่าแล้ว ทานเสร็จกันแล้วอย่าลืมเอากระป๋องไปทิ้งขยะรีไซเคิลนะครับ ผลไม้กระป๋องเนี่ยดีจริงๆเลยนะเนี่ย
โอ้เท่มะเท่มะ ว้าว
โอ
ว้า
้
ว